คุณตาชาวบ้านมะกอก ตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่ ห้า ไร่ ไว้สำหรับเลี้ยงสัตว์โคงาม พร้อมกับปลูกหญ้าไว้ให้มีความเพียงพอสำหรับเลี้ยงสัตว์ หวังช่วยลดต้นทุนเพื่อให้มีกำไรในช่วงที่ราคาตก โดยคุณตาบอกว่าสาเหตุที่ตนเองหันมาปลูกหญ้าแทนนาข้าว เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวทำนาขาดทุน จึงปรับเปลี่ยนมาเลี้ยงสัตว์แทน เมื่อลองคำนวณต้นทุนแล้วอาชีพเลี้ยงสัตว์ถือว่าได้กำไรที่ดีกว่าการทำนา เนื่องจากในแต่ละปีจะสามารถเพิ่มผลผลิตได้อย่างต่อเนื่อง ถึงราคาจะไม่สูงแต่ก็ยังพอแก้ขัดค่าใช้จ่ายได้ อีกอย่างหญ้าที่ปลูกก็มีเพียงพอสำหรับเลี้ยงสัตว์ในทุกๆปี ไม่ต้องเดินทางออกไปหาหญ้าให้สิ้นเปลือง พร้อมทั้งในช่วงที่หญ้ามีจำนวนมากๆ ก็ยังสามารถตัดตากแดดให้แห้งประมาณ สองถึงสาม แดด ก่อนนำไปเก็บในโรงเรือน เพื่อป้องกันความอับชื้น และเก็บรักษาได้ยาวนาน ช่วยลดต้นทุนในการเลี้ยงสัตว์ได้เป็นอย่างดี ไม่เดือดร้อนในการซื้ออาหารมาเพิ่ม และหญ้าแพงโกล่ายังมีสารอาหารที่มีโปรตีนสูง ช่วยให้สัตว์นั้นอุดมสมบูรณ์แข็งแรงครับ
ทีนี้เรามาเลี้ยงแต่ว่าถ้าเกิดว่า
อืม
เรามีงัวสักงัวสักสี่ห้าตัวหรือสักมีสักสี่ห้าแม่
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
สองสามปีมาได้ลูกก็สามตัวสี่ตัวมันก็ถือว่ามันก็คุ้มอ่ะ
อืม
ถึงงัวจะถูกตัวละหมื่นสองหมื่น
ครับ
แต่ถ้าถามว่าเปรียบเทียบกับทำนา ไร่หนึ่งไง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าสมมติว่าไร่หนึ่งเนี่ยเราได้ถึง พันโลไหม ไม่มีทาง
ไม่ถึง อืม เสี่ยงน้ำท่วมด้วยใช่ไหมตรงนี้อ๋อ
ใช่ไหมแล้ว ใช่แล้วข้าวโลเท่าไหร่ตอนนี้โลละหกบาท
หกบาทห้า
ห้าบาท
บาท
แปดบาทสิบบาท
ครับ
ใช่ไหมล่ะ ถ้าเรามาเปรียบเทียบกับว่า
อืม
ถ้าเรา เราเลี้ยงวัวเราก็ลงทุนน้อย
อืม
ลงทุนครั้งเดียวปุ๊บเราก็สามารถเลี้ยงอะไรถึงว่า
อ๋อ
มันจะขายได้ช้าหน่อย
ครับ
ใช่ไหมแต่เราก็ขายได้ตัวสองหมื่นเนี้ยต่ำๆใช่ไหมหมื่นห้า
อืม ครับ
ใช่ไหมเรายังได้ข้าวสองตัน
อ๋อ ครับๆ
เนี่ยตัวหนึ่งอ่ะ
ครับ
ข้าวสองตันได้เท่าไหร่อ่าหกพันหมื่นสองสองตัน
อืม หกพัน ครับ
เนี่ยยังไม่ได้เท่ากับ
อืม อันนี้ออก ออกทุกปี
ใช่
ออกทุกปีนะ
ถ้าเรามีห้าแม่ล่ะ
ครับ
ใช่ไหมแม่ละสามตัวปีละสามตัวอ่ะ
ครับ
สามปีหกตัวอ่ะ
หก ตัว
เออ
อ๋อ
ใช่ไหมเราเปรียบเทียบไป
ครับ
ว่า
ๆ อืม
ทีนี้เราก็ ทำหลายๆอย่างเสริมเอา
ครับ